มามามาพี่น้องกินข้าว ก็ที่นี่เอามาเบิ่งนี่ลาบหมูเนาะ ลาบหมูกินกับผักหยังว่าซั่นอ่าลาบหมูกินกับผักอิหยังแหน่ว่าซั่นอ่าหมู่เพิ่นอาจจะสงสัยเนาะ ลาบหมูนี่หรือว่าน้ำตกหมูอ่าน้ำตกหมูนี่ อ่าผักที่เราจะกินกับเนาะประกอบไปด้วยอันนี้ ผักกระถินหรือว่ากระเฉดบกเด้อผักกระถินหรือว่ากระเฉดบกอ่าตรงนี้ยอดตรงนี้ อ่ารวมไปถึงตัวเมล็ดมันอ่ากินได้นะเมล็ดไอ้ผักกระเฉดบก เนาะแล้วก็จะมีนี่เลย ยอดมะละกอกอ่ายอดประกอบยอดประกอบนี่ยอดประกอบกินได้อ่าสมๆอมหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนี่อมหวานอมเปรี้ยวเนาะใบประกอบยอดประกอบเข้านี่แหละนะยอดมะกอกเนาะ อ่าแล้วก็อาจจะมีนี่เลย ดอกข่า ดอกข่านี่ก็จะให้เป็น รสชาติออกเฟื่อนๆเผ็ดๆสักนิดนึงนะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ สามารถกินได้กับซุปหน่อไม้ก็กินได้เด้ผักซุ่มนี่กินได้กับซุปหน่อไม้กับอาหารอีสานหลายๆอย่างเนาะเอามาพี่น้องมามากินนำกันเดี๋ยวจะว่ามันกินบ่ได้เดี๋ยวกินให้เบิ่งอ่า นี่ ใบประกอบ ดอกข่า อืม อ้าวกระเฉดบกกระเฉดบกผักกระถินผักกระถิน อืม กินได้มามามาพี่น้องมากินนำกันมาโอเคมาปิดคลิปก่อนเฮามากินข้าว